อ๋อรออยู่
เฮ้ยบู
อะไรวะเนี่ย เอ้า
โคตรเก๋าเออน่ะ
อ้าว
อ๋อ
รถระเบิด
เออ
เอา
โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่กับในเกมเอ่อ Tom Clancy Ghost Recon Breakpoint นะครับผมหลังจากที่เราหายหน้าหายตาไปนานเราสามคนกลับมารวมตัวกันอีกครั้งแล้วในชื่อทีมที่มีชื่อว่าโคตรทีมมหากากซีซั่นสอง ไปเถอะ โอเคไปได้เวลาทำภารกิจแล้ว
เดี๋ยวแล้วพี่เตยยังไม่เห็นออกมาเลย
ไปเลยครับ
กูยังไม่ถึงเลยกำลังออกมาเมื่อกี้ซื้อของอยู่
กระสุนโยนคืออะไรวะ อะไรคือกระสุนโยนผ้าพันแผลเข็มฉีดยา เอ็ม เค ศูนย์หนึ่ง อืม
เอ็ม เค เลยเหรอ
อืม
ไอ้สั่งมาสักชุดหนึ่งเลย
จัดไปเอาเนื้อไหม
อืมเอาหมูอย่างเดียวเลยล้วนๆอืม
เอาหมูอย่างเดียว จัดไปเดี๋ยวเอาเห็ดปะ
เอาเลยเหตุด้วย
อันนี้อันนี้คือจะเล่นจะเล่นมุกจะเล่นมุกอะไรเนี่ยอันนี้คือจะเล่นมุกหรือยัง
ผักลาบ เอ็ม เค ก็เล่นแล้วแหละ
อ๋อเหรอนึกว่าแบบกำลังปูอยู่แล้วแบบจะปังทีเดียวฮาไม่ใช่เหรอเล่นไปแล้วเหรอ
อืม ก็เล่นแล้ว เล่นไปแล้ว
<laughs> แม่งหากิบเลยยัดเค
อืม เกมมีเก็บเห็ดเก็บกล้วยด้วยเหรอ
เออแม่งกูนึกถึงกินเฮลเลย
เออ
เก็บกล้วยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เราเราเข้ามาในวงนี้มันคืออะไรเนี่ย เนี่ยพวกมันเต็มเลยสัตว์
สแกนนี้
ตอนนี้เออเราเข้ามาในภารกิจแล้วครับเฮ้ยบังปล่อยโดน
โดนก็เหมือนเดิม อืมปล่อยแล้วขอให้โดน
โดนไหม โดนไหม
อืมโดนดิ เฮ้ยหมูป่า หมูป่าไอ้เต้ยเอาหมูป่ามากิน เต้ยจับหมูป่ามา
เรา
ไล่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 หมูไล่หมูเออเก็บเนื้อเก็บเนื้อ
ได้แล้ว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 ก่อไฟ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 เลย
ตัว ตัวจริง
กันวะ
เยอะคนละคนละเข็ม ลุยเดี๋ยวบังไป
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นให้เรารายงานตำแหน่งก่อนใจเย็น
เฮ้ยเร็วๆรีบรีบปนด้วย
อืมลุยเลยนะ
ปนด้วย
ๆมาพี่พี่บูมเป็นนี่เลย เฮ้ยพี่บูมเป็นหัวหน้าทีมนี่
เฮ้ยมึงมึงทักหน่อยสิ
เอียง
อะไร
ปนด้วยอ่ะ
เขา ซีเรียสภารกิจอยู่โทรมาทักกันเลย
อ๋อเหรอ
เออ
อืม
ต้องทำภารกิจก่อน
ไอ้ที่กินตอนไอ้ที่กินตอนเช้าใส่ใส่กับนมอ่ะนะ
เรารายงานได้หมดว่ะเกิน
น้ำน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้
สีเรียวไอ้สัตว์
ปลาต้องโก
เอาละ
เอกโก ปลาตั้งโก
แสดงว่ามันไม่ได้นอนเรียบร้อยหนึ่งศูนย์
เรียบร้อยเห็นตัวแล้วด้วยมันสงสัยแล้ว
เฮ้ย
สองศูนย์ หลังกำแพงเหรอยิง
มัน เฮ้ยมัน
เห็นมาละ
สงสัยว่า
ไอ้เต้ยเวน
โคตร สเตลมหากาฬ
ไหนๆจะรู้แล้วให้มันรู้ไปเลย
ธรรมดาที่ไหนแล้ว
ให้มันรู้ไปเลยว่า
เตยอยู่นี่
ธรรมดาที่ไหน
กลัวที่ไหนล่ะกลัวที่ไหนแล้ว
เฮ้ยมีคนวิ่งมาทางนั้นหนึ่งคน เดี๋ยวจัดการให้โอเคเปล่าคือภารกิจให้ทำอะไรอ่ะ
นั่นแหละให้ไปตรงจุดสีส้มอ่ะ
จุดสีส้มตรงนู้นน่ะเหรอ
ไปลงตำแหน่งเขาอ่ะ อืม
พี่กำลังตัดล็อตตัดล็อตไปเว้ย ใจเย็น
เห็นพี่เต้ยระวังพี่บูมระวังข้างหลังด้วย จำได้ว่ามีคนหนึ่งอ่ะ
ก็คุ้มกันสิ พี่เข้ามาข้างในแล้วเนี่ย
คุ้มอยู่
หมดแล้วเว้ยหมดแล้วหมดละ
เฮ้ยกระจอกจังวะ
กูเก็บหมดละ
อันนี้ตั้งแบบ
เนี่ย
เออ
ไหนเนี่ยแบบ hard ป่ะเนี่ย
ยากอยู่นะ
ขอแบบ very hard ได้ป่ะ
ได้จัดให้
ล้อเล่น
อะไร
<laughs>
เอา ที เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อตีนตีนนึกว่าปืน
ไปตรงไหน
ตรงนั้นมีฮอ
เฮ้ย ทำไมมีปืนพกอ่ะ เฮ้ย ปืนมาเลยเลยว่ะ เอ เค อันนี้คือพอมีคนเก็บ
เอ๊ะ
ก็จะมีคนเก็บแล้วก็ได้เลยใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
พอมีคนเก็บก็จะมีคนเก็บ ไอ้สัตว์เล่นมุกอีกแล้วปล่อยเยอะนะเดี๋ยวเนี่ย
กล่องเต็ม นี่มีกล่องนะ
โอ้ย พักมั่งเถอะหัวใจจะวาย เล่นอยู่นั่นแหละ
พี่บูมอยู่ไหนเนี่ย
ใครพี่บูมหรือพี่เต้ย
พี่บูมพี่เต้ย
โอ้
เป็นไร อ๋อรออยู่
เฮ้ยไอ้บูมจะตายไอ้บูมตาย
ใครจะตายอ่ะ
ล่วง
ลงไปช่วยกันที่
ตายห่าแล้ว
ช่วยยังไงว่าแต่ตายในน้ำอ่ะ
บางลงจอดเลย มึงแดกก่อนไม่ได้ด้วยวะต้องรักษาเลยเหรอ
แค่นี้ก็ตายวะเนี่ย ลงน้ำแค่นี้ก็ตายแล้วเหรอไอ้บ้าเอ้ย
มันคงจะพุ่งมาแรงมากอะนะ
อ๋อรออยู่อ๋อรออยู่
แม่งโคตรเก่งอ่ะเว้ยแม่งสะพายกระเป๋าแบกปืนแล้วมึงดูว่ายน้ำโคตรเร็วอ่ะ อันนี้มันไม่ใช่หน่วยรบธรรมดาแล้วแบบนี้
เป็นหน่วยรบอะไร
หน่วยรบลิควิด
Paper
หาปะล่ะเป็นไงล่ะ กูบอกเลยว่าคนดูนี่หาท้องแตก
โอ้ ขึ้นมากันเดินจะเพกมึงเนี่ย
<laughs> มึงลงไปทำไมแล้ว
เอา มึงจะลงไปทำไมเหรอ ขึ้นมา เขาให้อภัยแล้วไอ้เหี้ย ลงไปนั่นแหละ
อ๋อแทงให้เลยเอา
เดี๋ยวมึงก็ทับกูตายอีก
เอา เอา เอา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 อะไรนะ อะไรวะเนี่ย เอ้า
เดี๋ยวมึงกระทับกูตายอีก
เอ้า เอ้า
กูว่า
มึงตั้งใจไหมเนี่ย มึงตั้งใจทำใช่ไหมมึงเล่นมุกใช่ไหม
เราไม่ต้องตั้งใจ เฮ้ย
กูกูเหนื่อยเหลือเกิน
โอเค
กับมึงเนี่ย
โอเคมุ่งหน้าไปที่ภารกิจ B ใช่ไหม
ไป
ตรงที่มาร์กไว้ตรง B นั่นใช่ไหมหกกิโลเมตรนั่นน่ะ
ไปตรง ส้มไหม
โหแม่งบินเป็นชาติเลยดูดิหกกิโล
ไม่ไปสีส้ม
ก็สีส้มไง สิบสี่กิโล
นะ
ยังหนักกว่าเดิมอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิว่ามี fast travel ไหมเนี่ย
บินไปเลยลูกเพี้ย
นี่มีจุด fast travel อยู่ตามมา
เอ๊ะ
ตามมาตามมามีจุด fast travel อยู่
อ้าว บอกตามมาแล้วกูลอยตึงอย่างเนี้ยนะ
เดี๋ยวแล้วหอ
อ้าว
ไอ้ห่า
เออสดอยู่
ชาร์จยังไงวะนานลวง
ไอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ต้องเป็นคนขับ
แต่ละ แต่ละคน คนไม่นึกอยากไปก็ไป
ไหนอะอยู่ตรงไหนอะ
ซูมออกอะเราลงมาล่างอะ ล่างสุดเลย
แมปมันใหญ่ขนาดนี้เหรอ
ตรงจุดสีส้มจะเห็นจุดสีฟ้าเพื่อนอยู่
เห็นปะ
เห็นแล้วครับ ไหนอะไม่เห็นมีใครเลยมีแต่กู กูมาถูกจุดไหมเนี่ยอ๋อ ผิดจุด
อืมนั่นแหละนั่นแหละ กูว่าแล้วเราเรามีเวลาเยอะ
มาแล้ว
เข้ามานั่งในค่ายดิ
ทางค่ายเลย
มันเล่นได้แค่อย่างเดียว
มันจะซื้อปืนได้ด้วยในเนี้ย
อืม
ซื้อพวก อุปกรณ์
ทำไมมีกูคนเดียวว่าที่แผลเต็มตัวเลยเนี่ย แส
สมควรอยู่ไอ้เหี้ย
แสดงว่าผ่านสงครามมาเยอะ โชคโชนโชคโชน
แหมไม่อยากจะพูด สงครามเวียดนามมาเหรอ
ทหารนี่มาดาหน้าเข้ามาเลยยิงจากจากจาก ไม่เป็นไรเลย เฮ้ยกระสุนปลอมเว้ย ครับ
เฮ้ย
อืม
ยืน อืม
ถ้ามีปืนพี่บูมดูกากๆไงไม่รู้
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ
อิ่มแล้ว เรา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 ออกไง
เนี่ยมันนับถอยหลัง
เลิกแคมป์เนี่ยเหรอ
เลิกแคมป์
เลิกแคมป์
ต้องลูก
มาแล้วครับ
เลิก
ซื้อมาแล้วก็ต้องกดใส่
ทำไมถึงว่าทำไมถึงว่าปืนพี่กากวะ
ชิบหายแล้วค่ายอยู่ตั้งไกลลืมกดเอารถมา
กากจริงๆด้วยวะ มึงพูดถูกละ
ไม่มีฮออยู่ตรงนี้วะ
โอ้ทีมมหากาพย์ยังวะ
โคตรทีมมหากากกากแม้กระทั่งอาวุธ
ไป
ไม่ขับฮอมันทีนี้กี่โล
เอ่อเจ็ดกิโลแต่ดูในแมปเหมือนใกล้ๆเนาะ
ใช่นั่นแบบใกล้ๆเองนะ
เออเออฮอ
เออ
อ๋อมันผิดจุดป่ะเนี่ย
ถูกแล
นั่น
้ว
โดนศูนย์ต่อต้านอากาศยานแล้ว
อะไรอะ อะไรอะ
เราโดนจรวดเรา
มิสไซล์
แล้ว
โดนจรวด
มิสไซล์มิสไซล์
ทำไงอะ
ลงมาดิ
ลงมาถล่มไอ้ข้างล่างนี่ก่อนเลยเนี่ย
ของกำลัง
ชิบ
แล้วก็ตรง
เสริม
หายแล้ว
ก็ตรงสีส้มนี่หว่า
มันเรียก มันเรียกกำลังเสริมว่ะระวังระวังอีวก
อืมพูดไม่พอเลยนะ
ถล่มว่ะ
คุณโบก
คุณโบกสิ
อืม
เราต้องถล่มแล้วว่าภารกิจ มันให้ตรวจค้นแคมป์อ่ะ
จัดไป เฮ้ยได้เนื้อ
ทำไมเหมือนมีพวก
ได้โปรตีนสัตว์มาวะ
อ๋อ มันพวกมันมีใต้ดินแน่เลย
เฮ้ยใครยิงกู
บนข้างบน
ปึ๊บ นี่แน่กลางอก กลางใจกันเลยทีเดียว เฮ้ยข้างล่างวะ เดี๋ยวกูจัดการเอง
หาทางลง
ระหว่างที่รอเขา มึงไม่ต้องห่วงกูเนี่ยระดับพระการ
ใช่มันติดติดปอก
เฮ้ย เฮ้ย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 
กระสุนยังไงวะ
อะไรนะ
เฮ้ย กูเนี่ยระดับพระการมึงไม่ต้องห่วง
ปอกเก็บเสียงอ่ะ
อ่าต้องเป็นปืนที่ติดเด็กซื้อมายังอะ
เออ
อ๋อมันอยู่ข้างล่าง
บูมบอกมึงเพิ่งรู้เหรอ
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โดนสไนยิงโอ้ยโดนอีพวกอีก
พี่ภูมิใจ
ไม่เป็นไร
มึงอีกแล้วเหรอ
เนาะเราไม่กำลังเดินลงลงอยู่
นี่เหี้ย
ข้างล่างเหรอ มาทำอะไรข้างล่าง โอ้โห
นี่
โอ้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 
เหี้ยเพิ่มบาดแผลอีกแล้วกู
ใครเห็นเราทำอะไรไปเมื่อกี้นี่
ไม่เห็น
เรายิงอีพวกใส่ตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนะโอ้โหเฮ้ยมันมี Juggernaut ว่ะ ไม่แน่ตายซะว้าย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  นี่แน่
หมดยังวะเนี่ย เฮ้ยระเบิดเลยวะเนี่ย
มันออกมาแล้ว
เรียบร้อยไหม โอ้ยว้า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 ย
หมด
เดี๋ยวกูเข้าไปรอข้างในนะเว้ย
เราก็อยู่ข้างในเนี่ย
อืม
เรียบร้อย เอามึงอยู่ข้างในกันแล้วเหรอ
อืม
แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย กูหลง
ไม่รู้ไปไหนต่อวะเนี่ย
<laughs> กูอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเนี่ยโอ้ยเจอแล้วเราเจอพรรคพวกแล้ว เฮ้ยตรงนี้มีประตูที่ล็อกอยู่
เนี่ย หาที่ warp ก่อนตามมาดิ warp แล้ว
เฮ้ยเปิดได้ด้วยวะ
อยู่ข้างบนอะ
เฮ้ยกูเจอผู้คน สวัสดีครับผมมาช่วยคุณแล้วออกไปข้างนอกได้แล้วครับ อ้าวไปช่วยมันทำไมอะ ออกไปสิคุณ เออ ไอ้เหี้ยออกมามีปืนเลยป่ะ
บังอยู่ไหนวะ
ยังแจ่ม
เคบังอยู่โน่น
มึงไปไหนแล้วเนี่ย
หนึ่งในพันธมิตรของคุณบาดเจ็บเข้าไปใกล้เขาแล้วกด E ค้างไว้เหี้ยใครวะ
กูป่ะ
น่าคิด
อืม เฮ้ยจะมืดแล้ววะ
นั่นน่ะสิ
ไปเราเอารถมาไว้แล้ว
ไปเถอะทุกคน มันมืดแล้ว ใส่อาวุธก่อนนะ ใส่ไงวะ
อืม
ลืม
ทางไหนขึ้นบนใช่ไหมเรา อ้าวเดินไปก็ถึงนี่ใกล้ๆอันนี้
อืม
ไป
ไม่ไกลไม่ไกล
ใกล้กับไปอย่างไกลเลยนะอยู่ตั้งข้างบนน่ะเห็นไหมน่ะ
ไหนวะ
ข้างบนไหนวะ
เห็นไหมเห็นไหม
ก็นี่ไงเดินไปก็ถึงแล้วเนี่ย
ก็นี่ไงมันก็มีรถให้มึงจะมาเกี่ยงกันทำไมเนี่ย
ไม่เราเราเอารถมาเห็นแล้วขับแล้วขับแล้วขับ
เออ
จัดไป
มึงเป็นมือยิงใช่ไหม อ๋อมึงเอาเลยเหรอ เรียบร้อยขึ้นเหลืองละไม่ต้องขับรถละไป
ทำอะไร
เดี๋ยวมันก็มาหาเราเองแหละ
ไม่ ภารกิจอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เออมาแล้ว เฮ้ยยิงนี่อย่านิ่งๆดิ มันยิงยากเว้ย <laughs> เข้ามาเลย เข้ามาเลย
โอ้โหย
เรียบร้อยหมดยังวะ
หมด
โอ้โหมันแน่นอนอยู่แล้ววะ
ไร้ไร้วี่แววสิ่งมีชีวิต
ไปครับไปภารกิจกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เดี๋ยวเราไป
รถแม่งไม่มีไฟว่ะ
หมีกดเปิดดิ
แล้วเกมแม่งไม่มีเข็มทิศด้วยนะ เอ้ยไม่มีระบบนำทางด้วยนะ
จี พี เอส อะนะ
ไม่มันแบบไม่มีสัญลักษณ์เหมือนภาคที่แล้วภาคที่แล้วมันจะมีนั่นใช่ไหม ระบบนำทางอ่ะ
อือฮึ
ขับไปเรื่อยเลย โอ้โอเหมือนจะไม่ดีว่ะชิบหายแล้วขับมาทำไมตรงนี้
มึงมามึงมาผิดทางป่ะเนี่ยมึงมาผิดทางป่ะเนี่ย
ถอยถอยถอย ดูแบบให้หน่อยใครก็ได้บอกทางเราที
ก็ตามสีนั้นไปเลยทำไมต้องดูอ่ะก็ขับไปสิตะลุยน้ำตะลุยบกไปเลย
ก็ดูมันเป็น มันเป็นบึงไม่ใช่เหรอนะ
ก็ขับทะลุไปเลย พูดอะไรวะ
เราจะไปเราจะไปจุดไหนเนี่ย
สีเหลืองไง
เหลืองข้างหน้าใช่ไหม
นั่นน่ะมี
อืม
นั่นน่ะขับไปเลย
หนึ่งจุดเจ็ดกิโลนี่ใช่ไหมเนี่ย
เออนั่นแหละ นั่นแหละขับไปเลยเอาเรือมันมา
อ๋อ
เฮ้ยโดนโดนโดนระวังโดน
ไปยิงมัน อ้าวกูยิงคนตาย
มีคนนั่นน่ะ
โคตรเก๋าเออน่ะ
อ้าว
อ๋อ
รถระเบิด
เออ
รถระเบิดด้วย
ช่วยไงอ่ะ
ลงมาได้ไหม
ทำไมมึงไปห้อยอยู่งั้นนะ
เออ เอา
กูตายด้วย
เอา
ระเบิดดังบึ้มเลยอ่ะ
เพราะเราคือโคตรทีมมากาก
<laughs>
โอเคครับผมเราสามคนต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามและรับชมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บายบายจ้า
อืม บ๊ายบายจ้า
When you finish.